แพนด้าไม่เอาแพนด้าไม่เอา
ไปเก็บบักม่วงมากินไหม
แพนด้าไม่เอาแพนด้าไม่เอาแพนด้า แพนด้า
แพนด้า
แพนด้า แพนด้าแพนด้า แพนด้า แพนด้า แพนด้าไม่เอาแพนด้าไม่เอา แพนด้าแพนด้าแพนด้ามาขอมือก่อนแพนด้าแพนด้า แพนด้ามานี่ แพนด้ามา แพนด้า แพนด้า แพนด้าเร็ว แพนด้าเร็ว แพนด้า เอ้ยเออเออเออแพนด้าแพนด้าเออเออ เออแพนด้าไม่เอาอ๋อลุงตุ้ยแพนด้ามาช่วยด้วย ไม่กัดใช่ไหม ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา
มามา
ไม่เอา